สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ ใครที่คิดถึงเสือกับแป๋วนะครับ เราอยู่ด้วยกันแล้วนะครับ วันนี้ครับ
เราเป็นแป๋วเราไม่ใช่เสือ
คิดถึงเราหรือเปล่า
คิดถึงไหมคะ
อันนี้ TikTok นะ
อ๋อเหรอ
เออ
อันนี้มีดนตรีไหม
ไม่มี
สามารถซิงเสียงพวกเราได้นะคะ พอแล้ว
หน้าใหญ่ โอ้ย
เต็มจอ
ฟิลเตอร์ดีเนาะ
ไหนเล่าซิอาการมันเป็นยังไง ขนตาสวยจังเลยค่ะ หน้าฉ่ำมากค่ะ
ด้วยรักอยากฝากไว้ ในหัวใจที่ไม่มั่น ขอเพียงได้พบกัน สบตาให้วัน แค่นั้นพอ อยากจะจองตัวเธอเป็นของฉันคนเดียวเปล่าเปลี่ยวอยู่นานเท่าไร เห็นเธอก็อยากสมัครใจขอโปรดสาบเอาไว้ดวงใจฉันให้เธอครอง แอบมองอย่ามองคอ